นี่ครับมาพ้อคนดังแล้วนะครับบอสโจของเรานะครับบอสโจโยมานิน อย่างมามาพอปุ๊บเลย ถ่ายเลยคลิปเลย
นี่แหละกิจวัตรประจำวัน
<laughs> ครับผม
ขัดทื่นเร็วขัดที่ได้มากสิ
อ่าอ่าครับผม เดี๋ยว เขามาตามกันเข้าเมืองกันนะครับว่า ข้างหลังมีอหย่าง โอ้ เอฟ ซี เป็นหลายขนาด ปาดดารานะครับเพลงใหม่นะครับ คอนเทนต์นะครับอุ้ยคนสวยสวัสดีครับ
นานหรือยัง
เออฮะ
มานานหรือยัง
สักได้สักพักหนึ่งก็มาถึง ห้าโมงสิบห้านาที วันนี้หยุด
หยุดเหรอ
แอนหยุดโอ้ยทำไมสวยขึ้นเยอะมากเลยคิคุอโนเนะมาก น้องรถเมย์นะครับฝากช่องแน่แอดมิน
เดี๋ยวเพิ่งเข้ามาฝากข้างนี้ข้างนี้มันเห็นข้างแดด
ฝากฝากช่องนะครับ ช่องแอดมินแชมป์ลำเพลิน Official นะครับ
อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะ
ฤดูกาลหน้านะครับกับสิพ่อแอดมินแชมป์นะครับ
โอ้จะมาด้วยเหรอ
จะมาด้วย
เจอกันเลย
ครับผมแล้วก็ฤดูกาลหน้ารอเจอได้เลยครับผม
อีกไม่กี่เดือนค่ะ
ใช่ <laughs> รอเคลียร์รอเคลียร์งานอะไรให้มันเสร็จก่อนครับผม
เจอกันกับพี่แชมป์นะคะ
ครับ
จะมาอยู่กับเรานะคะแอดมินแชมป์ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยพี่น้อง
กดปิ้ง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 กระดิ่งนะครับ
ไปแล้วเขาจบกันแล้วค่ะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว แล้วฝากกลุ่มนะครับ ก็คือกลุ่ม ของวันที่ อ่า
ฝากไปด้วยพรุ่งนี้ลิงก์ใหม่ลิงก์ใหม่
ลิงก์ใหม่
แปดสิบบาทเริ่ม
ละแปดสิบบาท
หนึ่งสองสาม
สามสิบหนึ่งสอง เอ่อบอสมีคนถามมาหลายว่าไม่เข้ามือใด
สองกับสาม
สองกับสามนะครับก็ฝาก กลุ่มปิดนะครับ เหลือสองลิงก์
ชื่อในติ๊กกิโลทักหาครับ ดีใจที่ได้เจอนะครับ
เหลือสองลิงก์นะครับ ก็คือกลุ่มละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
สวัสดีครับ
เสี่ยบี้ครับ
เอาจริงไหม
เอาจริง เอาจริง เอาจริง
ถ้าขนาด
มันคิดทบทวน เราคิดทบทวนทุกครั้งแล้ว
รอบนี้เอาจริงแล้ว
รอบนี้เอาจริง ครับผม มันนี่คือปลอดฝนนะ
มัวแต่ติดงาน
อ่า
ก็ตอนนี้ก็ติดตามเท่าไหร่เองห้าหมื่นเอง
โอ้โหห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ป้าสุดยอดเลย ช่องเสี่ยบี้ Official ห้าหมื่น
ด้วยห้าหมื่น
ครับผม อ่า โอเค ช่องเสี่ยบี้ครับผม สวัสดีครับ พบกับแอดมินแชมป์นะฮะ ลำเพลิน Official นะฮะ วันนี้เราจะมาพามาทัวร์หลังเวทีนะครับ ว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่นะครับ มาเมืองเล็กหน่อยนะครับกำลังแต่งหน้ากันนะครับ ว่าเราจะพาไปดู costume และการแต่งหน้านะครับ และการทำงานหลังเวทีของเด็กๆอ้ายเฮลเฮลเฮลสวัสดีครับ สวัสดีครับพระเอกวัดนะครับ
บ่ตะเวนแท้
<laughs> เอาอยู่หมองนี่อยู่ใกล้ๆหนึ่งย่างมากกับฮอด <laughs> ฮะย่างมากกับฮอด กินข้าวไป
กินแล้วครับ
กินแล้วอ๋อ มา
หาใครทีเนี้ย
ฮะ
หาผู้ใด
ย่างไปทั่วทีบแมนย่างไปทั่วทีบเอาสมมติมาเงินเขาเจ้าเสียบคนนะพี่น้องนะครับชุด costume ในหนึ่งฤดูกาลชีวิต costume เสียบขนข้างหลังความสวยงามนะครับพี่น้องสวัสดีค่ะ ผู้เฒ่าคือหมานแท้ <laughs> ผู้เฒ่าคือหมานนะ
ผู้เฒ่าก็มาแต่ผู้เฒ่าเลย
เออ <laughs> เอฟซีแฟนคลับมานั่งถ่านะครับพี่น้องหมานตะหมานตะเวนกำลังกำลังแต่ง อ๋อสิ่งใดขึ้นก้อนมือ ฉากเต้ยก้อนมัวเนาะ
มาแล้วครับผม อะไรครับอันไหนอันนี้เหรอ เขาเอามาให้จากเขามาจาก ไม่รู้เหรออันไหนแพงไม่แพง
น้อยกำลังแต่งหน้า
หนังหน้ามันไม่ให้มันให้
<laughs> ให้ทายให้ทายบ่ได้เอาค่ะ
นี้เพจของ เจ็ดร้อยก็จำชื่อไม่ได้ มันหลายเพจครับ
<laughs>
มันหลายครับผม
เอาให้เลือกเอา
มันมีเซียบีผู้ใดจังเอ่อข้างนอกสถานที่ผมค่อยบ่ค่อยจำผมจะจำพี่โบวัชราที่อยู่กับน้องโบ
ผู้ใดเอา อื ม อืมอ่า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 
ไอออมแอมพี่ออมแอมนางเอกไหมแล้วก็ฮอตดี้แล้วก็พี่ลูกแพรไอลูกไม้ไผ่
อ่าอ่า ครับ อ่าอ่า
เออแล้วก็บอสโจเซียนนท์แล้วก็พอการใช้แม่ติ๋ม
เอาให้ให้นึกให้นึกแต่ผมไม่ค่อยออกกล้องไม่ค่อยออก ผมเฮ็ดงานอยู่เบื้องหลัง
แม่อะไรอยู่เบื้องหลังครับโดนโดนออกมาเทื่อนึงออกมาโหดเลยออกมาโคตรพลาดดังก็มูแม่นี่
<laughs> สิดังยังไงเนาะ
แม่นคลิปอาจจะผมว่าอาจจะหลายก็มูโอ้องค์หญิงก็ยังมากครับผม
ยังมาครับหุ่นน้องนั่งนั่งอยู่พุ่นพุ่น
มาแล้วบ่
พุ่นน้องคืนเต้นน้องอยู่พุ่น
โอ้ยมากครับโอ้ยมากหรอก
อืม
เนี่ยพาผมไหม
อัน
พาผมกัน
บอกก็ได้ แอดมินแชมป์ครับ
เออนั่ง มันมีดีเลือดเปิ้นเสือสีอันนั้นมันก็ว่าปานไหนครับ
<laughs> อ๋อ ผมแอดมินแชมป์ดูแลเรื่องเพจนะครับ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ อ่าอยู่เบื้องหลัง
แม่นแม่น
นะครับก็สิขายตั๋วขายบัตรซอยบอสนะครับฝาก
โอ้แอนิเมชันครับ
แม่นครับ
อยู่ช่อง YouTube หรือ
อ่า ฝากช่องความครับ ผมช่องแอดมินแชมป์ลำเพลิน Official
YouTube บ้างครับ
YouTube ครับแต่ว่า
โอ้
คือเบื้องหลังผมจะอ่าขายบัตรแมะครับผม แล้วก็ขายบัตร เป็นแอดมินเพจครับผม เป็นแอดมินเพจ
เอาว่ามามา
แอดมินแชมป์ลำเพลิน Official ครับ
โอ้มาครับ
ขึ้นไหมฮะ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วพี่
พิมพ์เอาครับ พิมพ์พิมพ์
แชมป์ลำเพลิน Official ใช่ไหมครับ
แอดมินครับ A
แอดมินใช่ไหม
A A อสระเอออ่างครับ
โอสระเอเหรอ
สระเอออ่าง
เดี๋ยว
สระเอออ่าง
โอ้ทำให้ผมเหรอ
<laughs>
เดี๋ยวไม่ไม่ไม่คอยผมแป๊บนึงผมกำลังไปตามหาไอ้อีกคนหนึ่งอยู่ มันมีอีกคนหนึ่งที่สำคัญมากพ่อกันชัยนี่ผมเห็นมาสองครั้ง มี ตอนนี้อยากเห็นแม่ติ๋มที่เป็นประเด็นเลย เออ เออ แม่ติ๋มตอนนี้ประเด็นมากอันคนนี้คนนี้ไฟหนองมาแต่หน่อย
นี่ครับ
กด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 ให้ผมดิ ติดตามปั๊บ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวครับผม
ติดตามแล้วครับ
ครับ ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แม่โดมแม่โดม
ไม่โดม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 นี่ลูกศิษย์พนีลูกศิษย์พนีแล้วก็ให้อีกว่านให้ไปยังก็ให้ครับพี่โดมไปยังว่านก็ให้
แม่โดม ครับผมขอบคุณมากครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเขาสิพาย่างไป อันหม้องอื่นครับพี่น้อง เดี๋ยวตามมาชมกันเลยครับ